สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเอาอีกแล้วครับงานของเรา ล้างอีกแล้ว <laughs> ฝนตกครับน้ำท่วมเลยครับ น้ำท่วมสระนะ นี่เราก็แต่งสระให้เขาก็จะทำการย้ายแล้วครับ ก็คือก่อนจะออกไปก็ต้อง แต่งให้เขา เรียบร้อยก่อน ไม่น่าเชื่อว่าฝนมันตกแรงขนาดนี้ครับ เขาบอกว่าครั้งแรก ในรอบปีของแถวแถวนี้ครับ เพราะว่าถึงฤดูฝนแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเก็บมุมโน้นก็ ต้องเก็บให้เขาอีกนะ รถไถก็เก็บงาน งานนี้เจ๊งบริษัทแล้ว <laughs> ทำงานครึ่งวันครับ เดี๋ยวต้องไปวางท่อให้เขาอีกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ โอ้ ล้างบงกีไปเลย เบิดแล้ว เบิดแล้ว ฮะ เออ เก็บทางเนี่ย ทางเนี่ยเก็บไปเลย เก็บทางนี่ไปเลย เก็บทางนี่ไปเลยเนี่ย ทางรถออกอ่ะ นี่แต่งสระก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ สระจะเป็นตัวอะไรไม่รู้ตัว L <laughs> ดินค่อนข้างจะเละ เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
ตั้งแต่ที่ส้มไม่มีคนเจอโอ้ย นี่สันติ
นี่แหละงานของแมคโครบางทีไม่ใช่ว่า จะได้ ผลกำไรอย่างเดียวนะ <laughs> ขาดทุนก็มีครับ บางคนว่าโอ้ยแมคโครได้เต็มเต็ม แต่บางครั้งก็ ไม่ได้ก็มีครับ เพราะว่าเราต้องเก็บงานเก็บอะไรให้เขานะ อันนี้ก็ไม่ใช่งานชั่วโมงครับก็คือเราขุดดิน ใส่ดัมแล้วก็ต้องมาแต่งให้เขา เพราะว่าปกติเขาขุดเสร็จก็ จะเสร็จไปพร้อมหกล้อดัมแหละแต่ว่า เอ่อ ฝนตกมาก่อน นี่แซมวิ่งครับ ทำการเก็บงานเหมือนกันครับรถไถ ไม่ไม่ได้ไถข้างบนน้ำดันข้างบนมา แมน แม็กแม็กแม็กมานี่ แม็กมานี่ <laughs> ไถเลย โอ้เจ้านี้เล่นน้ำอย่างเดียวครับ โอ้ อ่ะ ลุย